สวัสดีครับผม มาพบกับผมนะครับช่อง Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับ อีเวนต์และของรางวัลใน patch นี้นะครับว่ามันคุ้มไหมและได้อะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆอาจจะเข้ามาเล่นใน patch นี้แล้วนะครับ พบว่าของรางวัลใน patch นี้และหรือ quest ใน patch นี้มันมีให้รับมากมายเลย แต่ผมจะเลือกทำนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับสำหรับที่ผมจะทำ quest ของกิจกรรมนะครับอ่ามาดูกัน quest ของกิจกรรมนะครับ ที่ผมแนะนำไม่ทำก็คือหนึ่ง quest ของพันมอนนะครับ นี่ quest ของพันมอนนะครับ เมื่อเรารับ quest แล้วเราจะต้องไปตี Red เวจิมอนพริกป่นนะครับ ผมแนะนำให้ไปตี map ชิบูย่านะครับ มันจะเกิดเยอะมากนะครับผม ทีนี้เมื่อเราตีครบ ยี่สิบ นะครับ เราเสร็จแล้วเราก็มาส่ง quest ที่พันมอนนะครับ เราจะได้กุญแจหรือประตูเข้าดันของปิโยมอนนะครับนี่นะครับ เข้าสู่ dungeon นะครับ มันจะต้องใช้ประตูนะครับผม เมื่อเราได้ประตูมาแล้วเราก็เข้าไปตีมอนเพื่อหากล่องนี้มานะครับผม อ่า ไอ้กล่องนี้แหละ ผมคิดว่ามันคุ้มสุดๆแล้วนะครับ ผมไปตีมา หนึ่งร้อย กล่องนี่นะครับ เรามาดูกันว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม มาเลย นี่นะครับ วืบ อ้อมันต้องสแกน อ๋อ มันคลิกขวาเนาะ โอเค เหรียญหายากมันนะครับ ผมไว้ตรงนี้ก่อน โอเค เรามาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้าง ปึ๊บ อันนี้เป็นกล่อง buff นะครับ นี่กล่อง buff อันนี้เป็นกล่อง Data กลาง นี่นะครับ ร้อยกล่องผมจะได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ นี่เรามาดูกัน โอ้ เหรียญหายากคือ เหรียญหายากเยอะมาก เอาละครับ ต่อไปเรามากดกันต่อเลย อันนี้เป็นกล่องดิจิโคนชั้นดีนะครับ มันจะสุ่มดิจิโคนชั้นดีซึ่งดีมากนะครับ ดิจิโคนชั้นดีก็คือดิจิโคนที่เราเมื่อเราทำหรือกดติดแล้วเนี่ยมันจะเป็นค่า top เลยนะครับผม แต่ว่ามันมีสิทธิ์ fail ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่มั่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ สิ่งที่ดีนะครับ ผมแนะนำมันครับ นี่นะครับ กล่อง buff ห้าสิบ ก็จำเป็นนะครับ โอ้ดิจิโคนชั้นดี ปึ๊บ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  โอ้โหเหรียญหายาก สามสิบ กว่ากล่อง โอ้ นี่นะครับผม สุดท้ายผลลัพธ์ของร้อยกล่องนะครับ ได้เหรียญหายากมา สามสิบเจ็ด อันนะครับ ดิจิโคนชั้นดี เจ็ด อัน อ่ะ เรามาสุ่มกันดีกว่า ได้อะไรบ้างนะครับ ดิจิโคนชั้นดี ปึ๊บ โอ้ A A ชั้นดี D ชั้นดี S ชั้นดี โอ้ เจ็ดอันอะ โอ้โหได้ S สองอันด้วยนะ คุ้มแล้วเนี่ย คุ้ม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  อ่ะ เรามาดูเหรียญหายาก โอ้สามสิบเจ็ดอัน เหรียญหายากนี่ดีมากๆนะครับ ผมต้องการมากๆเลย ในการสุ่มไอเทมต่างๆที่จำเป็นนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน อ่ะ นอกจากของกิจกรรมในนี้แล้วเนี่ย มันยังมีกิจกรรมตามล่าบอสพิโคนะครับ ตามล่าบอสพิโคนะครับ ถ้าใครได้ตามล่ามันนะ เราก็จะเอามาแลกนะครับ ตอนนี้ผมได้แค่สิบเอ็ดอันเอง ก็เลยแลกได้แค่อันแรกยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ไปเลย ต่อไปนะครับ อ่ะ เรามาดูของกิจกรรมออนชั่วโมงกันบ้างนะครับ กิจกรรมออนชั่วโมง อ่า ได้ X Antibody Factor ลึกลับ เรามาดูกันดีกว่าว่าได้อะไร one two three ปึ้ง โอ้โห ได้โดลูกามอนนะครับ โอเค ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวย่อย ย่อยเอา โอ้ ย่อยตัวไม่ได้ด้วย โอเค แล้วก็มาดูไข่ดิจิธรรมะกันบ้างดีกว่า นะครับ จะได้สี่หรือระดับห้าครับ โอ้โห ระดับสี่ได้อิมอน โอ้ย ดี นะครับ เรามาดูไข่สุ่มดีกว่าครับ ปึ๊บ เคลามอน ริวดามอน อ่า ต่อไปนะครับ เหลืออะไรอีก นี่เราครบแล้ว ต่อไป เหลือ อันนี้จะเป็นแลมอนนะครับ แลมอนผมเก็บไว้ดีกว่า นะครับ จริงๆ ถ้าแลมอนได้โอกาสได้ห้าห้าก็จะดีมากเลยนะ งั้นมา สุ่มแลมอนกัน สำหรับแลมอนนะครับ มาดูกัน เจ็ดฟอง จะได้ห้าห้าสักกี่ฟองครับ ระดับสาม โอ้โห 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 ดวงดีมากเลยครับผม สามเจ็ดฟองเลยครับ <laughs> คุ้มมากๆ อืม คุ้มจริงๆ นะครับผม มา ถึงเวลาเราเก็บไข่ก่อน อันไหนที่เราคิดว่าเราจะใช้เราก็เก็บนะครับ อันไหนที่เราไม่ใช้ก็สแกนได้เลยนะ อย่างเคลามอนเนี่ยผมสแกนดีกว่า ปึ๊บ เอาคอนะ ปึ๊บ โอ้ ได้ได้ทับปีศาจ นะครับ มา เรามาดูทีนี้ เหรียญหายากกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอเก็บนี่นิดนึงนะครับ อ่า ชั้นดี B ชั้นดี ดิจิคอนชั้นดีนี่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าดวงดีนี่เราไม่ต้องใช้สุดยอดเลย เราใช้ดิจิคอนชั้นดี ก็ได้ค่าท็อปแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เรามาดูกล่อง คริสตัลน้ำ ผมกดดีกว่า ปื๊บ โอ้โห ได้จัมป์ อื้อหือ เปลวเพลิง ปื๊บ ปื๊บ ไม่มีอะไรดีเลยครับผม ปื๊บ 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 กล่องเปลวเพลิงแห่งความตาย อันนี้น่าจะเป็น เดทเอ็ก เอ้ย เดทเมลามอนนะครับ มากดไปดีกว่า ปึ๊บ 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 เฮ้ย ได้ดิจิคอร์เดทด้วย ครับผม บาย ปึ๊บ อันนี้เป็น ซิล เอ ที โอ เอ ที อาร์ สิบ ชิปเก้าข้ามขีดจำกัด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอช ที อาร์ สิบ ก็ไม่ดีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดี เอส Max ก็ไม่ดีนะ ปาบ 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 โอ้โห ยาเต็มเลย เอานะครับ เดทเมลานะครับ ผม ยี่สิบ กล่องได้ของ quest แค่หนึ่งอันเองนะครับ ต่อไปเรามาดู นี่เต่ากันดีกว่า เมกาซีดามอนนะครับ ป้าบ โอ้โห บัฟรัวๆนี่การโจมตี skill เราทิ้งไปนะครับ ต่อไปเป็นเออมารีน โอ้ ด้วยแหวนชั้นดีด้วยนะครับ อันนี้เราทิ้งนะ ปาบ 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 โอเค ต่อไปเราต้องเอาคริสตัลน้ำให้ได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ย แหวนชั้นดีอีกแล้ว โอ้ แหวนอีกแล้ว ผมขอคริสตัลน้ำนะครับผม คริสตัลสีฟ้า เขาอยากได้คริสตัลสีฟ้า เขาอยากได้คริสตัลสีฟ้า เชนรูมอนซิล โอ้โห เชนรูมอนซิล เดี๋ยวช่องเต็มนะครับ เราทิ้งอันนี้ก่อน โอ้ เกลือที่แท้ทรู นะครับ อดได้นะครับ สีฟ้าเราอดได้ ได้แหวนชั้นดีมาซ้ำมัน เอาละครับ ต่อไปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปตี ไม่ใช่สิ ไปหมุนเหรียญหายากกันดีกว่า นี่คือข้อดีของแพทนี้นะครับ ที่เขาจะฟาร์มเหรียญหายากได้นะครับ เหรียญหายากมันจำเป็นยังไงเรามาดูกัน เรามาดูกันว่าเหรียญหายากเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ของเรา สามสิบเจ็ด อัน ถือว่าเยอะมากๆ การสุ่มนะครับ เรามาดูอันแรกกันเลย นี่นะครับ เหรียญหายากเราจะสุ่มตัวนี้ จัดไป สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ของแรนะครับ เราจะต้องการ อันแรกเป็นจัมป์ อู้ หินส้ม มาแล้ว หินส้ม จัมป์นะครับ ไม่ดี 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 นี่ หินส้มอีกแล้วนะครับผม เม็ดยาเพิ่มพลัง นี่นะครับผม กระเป๋า กระเป๋านี่จะ จะเพิ่มช่อง กระเป๋าเรานะครับ ทำให้ เปิดช่องได้มากขึ้น สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ควรเอามาสุ่มนะครับ เม็ดยาอีกแล้ว ดิจิโคนดี ยี่สิบ อัน นี่ อันนี้ดีเลยนะครับ ดิจิโคนนี่จำเป็นมากๆนะครับ จัมบูเตอร์อีกแล้ว ดิจิโคน บี อีก ยี่สิบ อัน โอ้โห คุ้มมาก คุ้มมาก ต่อไป ต่อไป ตัวเร่งการเติบโตอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดิจิโคน ซี อีก ยี่สิบ อัน นี่ผมได้ทุกดิจิโคนแล้วนะเนี่ย ผลไม้อันนี้ไม่ดีนะครับ ทิ้งไป <laughs> ผลไม้แห่งนักรบอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ทิ้งไป โอ้โห ของที่เราต้องการยังไม่ได้เลยอะ ทุกคนจะเดาถูกไหมว่าผมต้องการอะไร โอ้ หินส้มมาแล้วครับ จัมบูเตอร์ ไม่ดี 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 ดิจิโคนซีอีกแล้ว สี่สิบ อันแล้ว เยอะเกิน อ่ะ ผลไม้นักรบอีกแล้ว มานี่ มา โอ้โห จัมอีกแล้ว โอ้โห นี่เป็นคลังนะครับผม เป็นการขยายคลัง ซึ่งดีมากๆ ถ้าใครยังไม่ ขยายคลังจนเต็มนะครับ ดีสุดๆเลย นี่นะครับ หินฟ้า อ่า อันนี้ก็เป็นของดีที่ผมชอบนะครับ มาแล้ว booster สองร้อยนะครับ อ่า booster นี้ดียังไง มันสามารถกดซ้ำได้นะครับ ดิจิโคนดีอีกแล้ว หินเปลี่ยนคาบชาติหินส้มโอ้หินส้มมาเยอะมากเลยอะ จัมบูเตอร์กาเซียไม่เอา สิ่งที่ผมอยากได้ยังไม่มาเลย เหลืออีกสิบอันนะครับปะ จัมบูเตอร์กาเซียอีกแล้ว โอ้ยหินฟ้า ดีดีดี นี่นะครับผม อันที่ผมอยากได้คืออันนี้นะครับผม ผมชอบเล่นอันนี้มากเลยไข่สุ่มอันนี้นะครับ ผมอยากได้ มาเรามาดูกันว่าเราจะได้กันกี่ฟอง จัมบูเตอร์อีกแล้ว นะครับ กล้วยหอมจอมซน โอ้กล้วยหอมจอมซน ปึ๊บนี่หินหินส้มอีกแล้ว หินส้มเยอะมากเลย กล้วยหอมอีกแล้ว อ่ะ ไปอีกสักหน่อยเหลืออีกสามอันครับผม เม็ดยาเพิ่มพลังอีกสองอัน จิจิโคนดีอันสุดท้าย มา โอ้โหคลังเก็บของนะครับโอ้โห ดูนะครับผลผลิตของเหรียญหายากสามสิบเจ็ดอันเราได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราเห็นได้ชัดหนึ่งได้ดิจิโคนที่เยอะมากๆนะครับดิจิโคน D หกสิบอันปาไปแล้ว หกสิบอันนี่นะครับ ดิจิโคน B อีกสี่สิบอันนะครับเก็บกันแบบแบบ ไม่ต้อง เก็บแบบไร้ขีดจำกัดมากนี่นะครับและยังมีคลังเก็บของด้วยนะครับนี่คลังเก็บของสิบช่องสามารถเปิดคลังตรงนี้ให้ได้ เต็มขีดจำกัดเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆในการ เก็บไอเทม เพราะไม่ว่าคุณจะมี คลังมากน้อยเท่าไหร่อ่ะมันจะไม่เคยพอสำหรับคุณเสมอฉะนั้นเราปลดแม็กให้ไปเลย นะครับกระเป๋าเราก็ต้องแม็กเข้าไปนะครับ อ่าโอเคหินฟ้า นะครับแล้วก็ดองดองไว้ได้ดองไว้เยอะๆนะครับเรามีอะไรอีกมีซีล มีอะไรที่เราได้มาอีกไหม โอเคเรามาสุ่มไข่ อัลฟากันดีกว่า นี่แหละที่ผมชอบเล่นอันนี้ ปึ๊บตัวแรก อากุมอนโอ้โห ตัวแรกก็พระเอกเลยนะ สอง โดกุมอนเอ๊ะ อันนี้มันหมานี่หมา ตัวที่สามฮึบ เออ ไข่สามห้า เชนบูมอนนี่แหละครับผมถ้าใครอยากทำฟาลองนะมา มาหาเหรียญหายากได้นะได้ไข่สามห้าฟรีๆด้วยนะ ไปดูไข่สี่ปิโยมอนโหไข่ห้า วีดามอนโอ้โห สุดยอด นะครับผมสแกนทิ้งหมดเลย <laughs> มันมีหมดแล้ว เชนวูมอน นี่นะครับ ได้ดิจิคอร์ด้วย แล้วก็เป็นอากุมอน โอ้ได้ดิได้ดิจิคอร์มาเป็นร้อยอันเลยนะครับ โอเค นี่ผมก็คิดว่ากิจกรรมแพท ที่มันคุ้มค่านี่แหละไอ้ตรงนี้แหละ เหรียญหายากเนี่ย ผมว่ามันดีมากๆเลยนะ คนสามารถ ฟาร์มได้นะ อย่างไอ้ร้อยกล่องที่ผมกดไปเนี่ย สะสมเพียงประมาณห้าวันเท่านั้นเอง สี่ห้าวันก็ได้ร้อยกล่องแล้ว ฉะนั้นอย่าลืมทำกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ จบภารกิจ สุ่มของรางวัลไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเค ก็ อย่าลืมนะครับ ขอให้โชคดีนะครับผม ขอบคุณครับ